คุณผู้ชมค่ะวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรวันหวยออกหลายๆคนเตรียมส่องหาเลขเด็ดกันแล้วนะคะและก็ไปส่องหาในโซเชียลของเหล่าดารานี่แหละ
ค่ะ นี่ไงพี่มนต์สิทธิ์คนแรกเลยดิฉันต้องส่องก่อน
แน่นอนค่ะ เจ้าพ่อเลขเด็ดมนต์สิทธิ์ คำสร้อยไม่เคยพลาดสักงวดเลยจ้ะโพสต์โชว์ลอตเตอรี่มาเป็นแผงเหมือนเดิม
ค่ะ
ส่องหาเลขกันสิคะซื้อตามกันแทบไม่หวั่นไม่ไหวพี่มนต์สิทธิ์ออกตัวแล้วนะคะที่ไม่ได้เอามาโชว์เนี่ยมีอีกเยอะ
อืม
แต่ก็มีใบ้เลขสองตัวมาให้แฟนๆไปลองเสี่ยงโชคกันดู
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามที่ขึ้นมาเลยเต็มไปหมดเลย
ดูเองเลยนะคะ ต่อกันที่พระเอกหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์ค่ะไม่บอกใบ้อะไรมากโพสต์รูปโชว์แผงลอตเตอรี่กันไปเลยแบบนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ แต่ เป็นจ๊ะจ๋ากับเชน
แต่ว่ามือหยิบโดนเลขไหนให้คุณผู้ชมซูมดูกันเอาเองนะจ๊ะซูมกันเอาเองเลยจ้ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ค่ะ
ด้านหนูเล็กก่อนบ่ายค่ะก่อนหน้านี้เพิ่งจะโพสต์คลิปวิดีโองูเข้าบ้าน
เออนี่ตัวใหญ่มาก
เลยขอออกตัวว่าเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเก้าห้ากับหนึ่งห้าเก้าเนี่ยไม่ต้องไปซื้อตามกันนะคะเพราะว่าเลขนี้ออกบ่อยแล้ว
ค่ะ
และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือพี่นางศิริพรของเรานี่แหละค่ะ
ก็คือ ขาประจำ
ที่เพิ่งจะไปงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดพระอาจารย์พระอาจารย์นำชัยโชติระโตเจ้าอาวาสวัดแม่ย่าซอมจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งพระที่พี่นางนับถือเนี่ยอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะใครจะไปลองเสี่ยงซื้อหวังแฮปปี้มีค่าขนมเล็กๆน้อยๆพี่นางก็ไม่ติดเพราะถือว่าเป็นเลขมงคล
อืม อา ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะจ๊ะส่วนสาวแซ่บสายบุญของเราจ๊ะอาสยามถึงแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวเลขแต่ล่าสุดค่ะเพิ่งบินไปไหว้พระขอพรที่ฮ่องกงก็ไม่วายติดแฮชแท็กเทพเจ้าแห่งการเงินให้เหล่าแฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาบุญกันด้วยเพื่อจะมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะคะ
อืม อาอนุโมทนาสาธุนะคะ
คือเอาจริงๆนะหน้าหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยคนในวงการบันเทิงของเราที่อยู่ในแวดวงตัวเลขเลขเด็ดจ๊ะอาสยามพี่มนต์สิทธิ์
เออ ค่ะ ถูก เราต้องไปส่อง
คำสร้อยพี่นาง
พี่สิเออ
เนี่ยจะมาอย่างเงี้ยแทบ่ทุกๆงวดแล้วบางงวดเนี่ยก็ถูกกันแบบกระหน่ำเลยอ่ะ
ใช ถูก อ้าว ก็ต้องตามส่องกันดูแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ใครจะโชคดีดวงเฮงนะคะ
ดูเองแล้วกัน ค่ะ